เจ๊แต่มือ แต่มือ อืม อ่ะ
เดี๋ยวกินให้ดูนะครับ อืม อร่อยมาก อืม อร่อย Korn and Grace Family
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่สวนประสิทธิ์อินทผลัมจังหวัดขอนแก่นค่ะ
L คือลูกใหญ่ใช่ไหม
อันนี้เด็ดออกมาจากต้นเลยนะคะ เพิ่งหล่นลงมา
แล้วครับโอ้หวานไหมครับชิม
เดี๋ยวชิม โอ้ยเจ็บ
อ๋อกัดได้เลย วิธีการกิน
ต้องล้างไหม
กรอบ วันนี้คนเยอะเหรอคะ <laughs> กรอบไหมครับ ว้าว
พวงเขากินไม่กี่วันนั่นไงแกลุงแกเอามาแล้วลุงแกทำให้กิน
เกดกินเป็นด้วย
ให้ทำเป็น กิโล ทำเป็นอันละกิโลให้ผมหน่อยนะครับ
เพราะวิธีที่กินง่ายสุด
ทำไง <laughs> หมดเลยโฟกเอาหมดยัง เดี๋ยวกัน
ส่วนต้นนี้เป็นอินทผลัมพันธุ์สีแดงนะคะ ยังทานไม่ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้หวาน หรือมันยังไม่สุกหรือเป็นพันธุ์นี้ใช่ไหมคะ
มันเป็นพันธุ์ เขาบอกว่ามันทำ เพาะเมล็ด เขาเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดจะฝาด ถ้าไม่ได้เพาะ
ผสมพันธุ์ไงนะคะ
ผสมพันธุ์ในการพอต้นนี้ออกดอกปุ๊บเราก็
คุณลุงบอกว่า
ฉีดน้ำใส่เข้าไปแล้วมันก็จะ ผสมพันธุ์เกสรออกมาเป็นต้นแบบนู้น
เหรอครับไหนนี่ อันนี้คือต้นผู้หรือต้นเมียคะ
ตัวเมียครับ
ถ่ายสีแดงเนี่ย
ต้นเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
อันนู้นตัวผู้
นี่ตัวตัวเล็กๆนี่ตัวนี้ตัวผู้
อ๋ออันนี้ตัวผู้ แล้วมาผสมพันธุ์กันยังไงคะ
ต้องเอาเรามาเอาผสมพันธุ์เองครับ
อ๋อเรามาผสมพันธุ์เอง
เพราะว่ามันเกสรตัวเมียออกใช่ไหมแล้วเราเราก็เอาน้ำมันมาฉีดใส่มันเรารีดผ้าเลย
ค่ะ อ๋อเป็นรีดผ้า
ครับ
อ๋อเป็นเกสรมันนะเฮียกร
เป็นเกสร ครับ
เรียนเรื่องอะไรพอดีเลยวิทยาศาสตร์
ไม่เกี่ยวเลย
เกสรตัวผู้เกสรตัว
เมีย
เมีย
กัดเลยมันถึงจะอร่อยแม่ล้างจากไหนไม่ล้าง
กัดเลย หล่น โหกัดยัง อ่ะ
ไปเลย
กัดได้ไหมเนี่ย
เพราะว่าเราเด็ด
ไม่มันหล่น
อันนี้ไปเด็ดอยู่ที่ต้นมาเลยนะครับ
หวานกว่า
อ่าเอาเต็มปากหมดเลย
ให้ดูนะครับ อืม อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
ต้นมายาราบใช่ไหมครับ
นี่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 บอสมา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 เหยียบเลย เหยียบเลยทำไมไม่จับ
ไม่ต้องเหยียบเอาลูก
จับเลย
จับก็ได้เดี๋ยวมันจะคัน
อินทผลัมผลไม้มหัศจรรย์นะคะ มีประโยชน์มากมาย อาทิเช่น บำรุงร่างกาย ช่วยลดความเมื่อยล้า บำรุงสายตา และที่สำคัญก็คือบำรุงระบบประสาทภายในร่างกายค่ะ
ได้แล้วครับ กลับบ้านเรา ระวังตกหลุม
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ